ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ ก็ เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ ผมนะครับแล้วเกย์เยอะครับ โอเคนะ <laughs> มีเกย์ด้วยนะ
เซิร์ฟนี้ฝรั่งฝรั่งเกย์
ร่างเกย์
ฝรั่งเกย์ครับ
ฝรั่ง เฮ้ยทำเสียงใหม่ดิเมื่อกี้ <laughs> มันจะรู้ฝรั่งไอ้ยมันจะรู้ภาษาเราเหรอ
ตอนแรกเห็นบอกยังรู้เลยนี่
เออแม่ง ตอนนี้แม่งเสือกไม่รู้นะฝรั่งควยอะ
<laughs>
แหมอยู่ดีแม่งก็ทำเสียงนะโอ้โหแบบเข้าเซิร์ฟมานี่ตกใจเลยนะ ตกบันไดเลยทีเดียว
เฮ้ยโอ้โห
เออใครแม่งสู้ใครนะ
กูเองนี่ไง
เจ็ดเค
เย่
เฮ้ย boys
เป็น spy ใช่ไหม
bye yeah
Hey guys no กูไม่น่าเอา ของไป craft เลย
ได้มาเดือนมาเดือนไม่ได้ดูมันไม่ก็ดูได้เย็นใจ
ของไป craft ที่แม่ง
ใจไปได้ไป
ปืนที่ผม craft ได้นะครับปืน spy เนี่ย spy ผม craft ได้นะครับปืนเอนะครับถุยผมไปซื้อในตลาด
มันชิลมากเลยอะจริง
ของ Steam ครับ
ตลาดที่มันเป็นตลาดนัดปะ
ครับ นั่นคนตลาดแล้วครับคนละตลาดแล้วครับ เห็น engineer อยู่นะครับเขา friendly ครับไม่ต้องไปยุ่งกับเขาครับ
เป็นเล่เป็นเล่อะเออ
เฮ้ย
ใครแม่งยิงก
headshot ได้ไงวะ
ู
headshot ได้ไงวะ
ไม่รู้เลย
แม่งเกรียนแน่เลย เฮ้ยเก
ไม่เออ แม่งตุ๋ยผมอะ นั่นแหละ
เออ โถม
เฮ้ยทำเสียงไม่ดี
ให้เพื่อนช่วยอ่ะ
เฮ้ยทำเสียง
เดี๋ยวมาแล้ว
มึงต้องขึ้นเลยมึงต้องขึ้นต้นด้วย 18 บวกหน่อย
<laughs> ไปแป๊บนึง บีมใช่ไหม ตายวะตายบอ
เหลือ1%
บีมบอกดิ
เฮ้ยทำเสียงใหม่ดิ
บอกใหม่ดิ แล้วเงียบ
อยากเล่นทนายแข่งกับกูบอก ขาดจัง
ๆโอ้โหโอ้โห
นี่มีแอสซินนี่ไงอ่ะ
บอกอะไรชัวร์ครับ
นี่ไง นี่ไง นี่แม่
ไปบอกบอกอีกบอกอีก
นี่ไง เฮ้ยทำเสียงใหม่ดี
บอกอีกเอาอีก
you know เสียง <laughs> เสียง ใครแม่งตะโกนอะไร
มึงใช้ Google แปลดิวะ
ว่า
คำว่าทำเสียงใหม่ดีอะ
อ๋อ กินพิซซ่าฮัทกันบ่
ไม่ โอ้โห มาด้วยความเร็วแสง อันนั้นเขานอนแดกเหล้าอยู่ครับ
นั่นแหละ
ใช่เสียงนั้นเหรอ
ไม่กูหมายถึงกูจะฆ่า
เสียงนั้นคือเสียงในตำนาน
มันเสียงเกย์ในตำนานนะเหี้ย
ไอสัตว์ ครับผม
เขาเป็นมิตร
เอ้ย
เขาเป็นมิตรเราก็จัดให้เขาครับ
อยู่ไหน บีมออกมาดิ ออกมาก่อนกูไม่ข้ามหรอก
นบ นบ
มึงเชื่อใจกูเหรอ
ไม่เชื่อ
มึงกล้าไม่เชื่อใจกูไอ้สัตว์
มึงเป็นเพื่อนกูกูก็ไม่เชื่อใจมึง
มึงยังไงอะกูวะ
เออกูไม่เชื่อเกย์สรุป
ไอ้มึงเงียบปากดิกูจะฟังมัน พูดมากว่ะ Shut the fuck up กูจะฟังมัน
เออ
ไอสัตว์เลือดอยู่ไหน
หมวกอันนั้นชัว
เยอะ
มึงชั่วมาก
เรียบร้อยหมดหมด โอ้โหแบบว่า
โห โหจริงเว้ยคนนี้ โหจริงคนนี้ใครดอกอะไรวะนะ
เฮ้ย ทำไมด่านนี้มันไม่มีเลือดเลยวะ
เออทำไมมันเอ้าใครเอาออกวะ
ไม่เข้าใจ
เลือดไม่มีจะแดก
โอ้ฝรั่งเลยโมอนุชัว แม่งเป็นเกียร์เอ้ย
เออ
friendly friendly นี่ครับ friendly ครับเต็มหน้าเลย ช่วย
เต็มหน้า
ดู
โอเคนะสำหรับคลิปนี้
เกมนี้มันมีคำว่า friendly เว้ย
พอแล้วนะ
ไม่เข้าใจ
ก็ สำหรับคลิปนี้นะผมก็
ครับครับครับ
สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับทั้งสองคนนะครับทั้งสองช่องนี้นะ
ได้ ครับ ครับไม่ต้องไป sub ไม่ต้องไป sub ตะไคร้ไอบีมครับ
คุย นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ
โอเคครับ
ก็สวัสดีครับ ก่อนไปนะก่อนไป
ครับ
ครับ